สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับจาก อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ ก็ได้โทรมาสั่งนะครับจะเป็น ขุบนะครับ ขุบตีดินนะครับ ขุบย่ำนาหรือขุบตีดินนะครับ ใส่รถไถเดินตามนะครับ จะเป็นรถไถพวก รถไถ แบบ ใส่กับพวกหางนกนะครับ หางนกใหญ่นะครับ หางพวกหางนก141 161นะครับ พวกนี้ ใส่หางปกติก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นเมตร 60นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 14,500 บาทนะครับอันนี้ ก็จะไม่รวมค่าส่งนะครับหรือลูกค้าก็สั่งเครื่องคาวาม่าเลยนะครับนะครับอยู่ในกองข้างหลัง สั่งเครื่องคาวาม่านะครับ155นะครับ 15.5 แรงนะครับ ถ้าจะใช้ขุบตีดินก็ต้องใช้ เครื่องประมาณ 12 แรงขึ้นไปนะครับ เพราะว่าใช้แรงลากเยอะๆนะครับ นี่ก็เตรียมจะไปส่งแล้วนะครับอันนี้เอาขึ้นหลังก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> ตีดิน นี่จะเป็นรุ่นใหม่นะครับดูครับสีสวยนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจขุบ ตีดินนะครับ หรือเครื่องนะครับ ก็ติดต่อเข้ามา ทางไลน์หรือทางเบอร์โทรที่ร้านเราได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0627545665 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ 0869626161 นะครับ ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับ จากอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ขอบคุณครับ